ท่านหัวหน้าส่วนราชการทุกภาคส่วนที่มาร่วมในพิธีในวันนี้ ท่านผู้อำนวยการโรงเรียนประชานุเคราะห์ 330 ท่านผู้อำนวยผอ.อำไพ วุฒิปานธรรม ท่าน วิทยากร ตลอดจน ผู้ว่าที่สมาชิกชมรมคนรักในหลวงจังหวัดเชียงใหม่ ที่เข้ามาร่วมในพิธีในวันนี้ทุกท่าน ผม รองศาสตราจารย์ธีระวิสิทธิพานิช คณบดีคณะเกษตรศาสตร์มหาวิทยาลัยเชียงใหม่ ในฐานะประธาน ชมรมคนรักในหลวงจังหวัดเชียงใหม่และในนามของชมรมคนรักในหลวงจังหวัดเชียงใหม่ ขอขอบพระคุณ ท่านนายอำเภอแม่อายท่านธีระเหียวสุธี ที่กรุณาให้เกียรติมาเป็นประธาน ในพิธีรับมอบเสื้อตราสัญลักษณ์ และอบรมแนวคิดหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงในวันนี้ ชมรมคนรักในหลวงจังหวัดเชียงใหม่ เป็นองค์กร ภายใต้การสนับสนุน และกำกับดูแลของมูลนิธิบุคคลพอเพียง มีวัตถุประสงค์ในการจัดตั้ง เพื่อส่งเสริมและสนับสนุนให้ประชาชนทุกหมู่เหล่า เรียนรู้ หลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงและดำเนินชีวิตตามแนวทาง ของพระองค์ท่าน รวมทั้ง ช่วยกันเชิดชูและปกป้อง ในหลวงและสถาบันพระมหากษัตริย์ ด้วยความรอบคอบ มุ่งเน้นให้ประชาชนร่วมกันแสดงความจงรักภักดีต่อสถาบันพระมหากษัตริย์ รวมทั้งส่งเสริมการจัดกิจกรรมเพื่อเผยแพร่ความรู้เกี่ยวกับหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียง รวมทั้งเผยแพร่พระราชจริยวัตรและพระราชกรณียกิจของในหลวง รวมทั้งบรมสานุวงศ์ ในลักษณะของการแลกเปลี่ยนความรู้ซึ่งกันและกัน ให้การสนับสนุนกิจกรรมของภาครัฐและองค์กรอื่นๆตามขีดความสามารถ โดยมีวัตถุประสงค์ที่สำคัญของชมรมก็คือไม่เกี่ยวข้องกับเรื่องการเมือง รวมทั้งไม่สร้างเงื่อนไขใดๆ ที่จะก่อให้เกิดความขัดแย้งกับส่วนราชการหรือหน่วยงานอื่นๆด้วยเหตุนี้ การสรรหาตัวบุคคล และกลุ่มบุคคลในการเข้ามาร่วมทำงานในนามของชมรมคนรักในหลวง ของจังหวัดเชียงใหม่เองหรือทุกจังหวัด จึงได้ดำเนินการด้วยความพิถีพิถันเพื่อไม่นำชมรมไปตกอยู่ในวงวนของความขัดแย้งทางการเมือง รวมทั้งไม่ยุ่งเกี่ยวกับเรื่องการเมืองอย่างเคร่งครัด เพื่อให้ชมรมคนรักในหลวง สามารถยืนหยัดอย่างมั่นคงระยะยาว และก็ทำหน้าที่ในการเผยแพร่พระราชกรณียกิจของพระบาทสมเด็จหัวเกี่ยวกับปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงต่อไป ชมรมคนรักในหลวงจังหวัดเชียงใหม่ ได้รับการอนุมัติก่อตั้ง ตามเป้าหมายขยายการจัดตั้งให้ครบ 40 จังหวัดภายในสิ้นปีนี้ ปัจจุบัน ชมรมคนรักในหลวงจังหวัดเชียงใหม่ มีสมาชิกประมาณ 3,000 คน พิธีมอบเสื้อตราสัญลักษณ์ และอบรมหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงในครั้งนี้ซึ่งเป็นครั้งที่ 6 มีผู้เข้าร่วมพิธีจำนวน 900 คน ประกอบไปด้วยกลุ่มเยาวชน นักเรียนครูอาจารย์ รวมทั้งชมรมกำนันผู้ใหญ่บ้านและส่วนราชการต่างๆเพื่อจะนำเสื้อสมาชิกทั้งหมดหลังจากได้รับ มอบเสื้อต่อหน้าพระบรมฉายาลักษณ์แล้วจะนำเสื้อไปสวมใส่ เพื่อจัดกิจกรรมในการเฉลิมพระเกียรติของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว รวมทั้งวาระสำคัญสำคัญต่างๆของชาติ รวมทั้งสวมใส่เพื่อทำกิจกรรมในการทำความดีต่อสังคมและประเทศชาติต่อไป ใน อันหนึ่งในการจัดงานครั้งนี้ นอกเหนือจากพิธีรับมอบเสื้อแล้วยังมีการบรรยายเกี่ยวกับหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียง และการดำเนินชีวิตตามหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียง โดยรับความกรุณาจากวิทยากรผู้ทรงคุณวุฒิ หลายๆท่าน มาให้การอบรมในภาคเช้า ในนามของชมรมคนรักในหลวงจังหวัดเชียงใหม่ ขอขอบคุณ ท่านผู้อำนวยการโรงเรียนราชประชานุเคราะห์ 30 รวมทั้งทีมงาน ที่ได้กรุณาให้เกียรติร่วมเป็นเจ้าภาพร่วมในการจัดพิธีอบรมหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงและมอบเสื้อตราสัญลักษณ์ชมรมในครั้งนี้ บัดนี้ ได้เวลาสมควรแล้ว ผมใคร่ขอเรียนเชิญ ท่านนายอำเภอแม่อาย ท่านธีระเหลียวสุธี ประธานพิธีได้กรุณากล่าวเปิดงานพิธี อบรมหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงและมอบเสื้อตราสัญลักษณ์ชมรมคนรักในหลวง ในลำดับถัดไปหลังจากนั้นได้ขอให้ท่านได้กรุณาให้ข้อคิดเห็น เกี่ยวต่อสมาชิกที่ร่วมพิธีนี้ขอขอบคุณ
ประธานชมรมคนรักในหลวงจังหวัดเชียงใหม่ ท่าน ผู้อำนวยการโรงเรียน ราชประชานุเคราะห์30นะครับท่านหัวหน้าส่วนราชการ ตลอดจนคณะกรรมการชมรมคนรักในหลวงจังหวัดเชียงใหม่ และวิทยากรและ แขกผู้มีเกียรติ ทุกท่านนะครับ ในนามของอำเภอแม่อายจังหวัดเชียงใหม่นะครับผมได้รับมอบ ภารกิจจากท่านผู้ว่าราชการจังหวัดนะครับ ท่านมาเป็นประธานในวันนี้จริงๆแล้วท่านผู้ว่าราชการ จังหวัดนะครับต้องมาในวันนี้ครับแต่ว่าท่านติดภารกิจ จำเป็นนะครับก็เลยมอบให้ผมนายธีระหลวงสุธีครับในอำเภอแม่อายมาทำหน้าที่แทนนะครับก็ รู้สึกเป็นเกียรตินะครับที่ได้มาในพิธีรับมอบเสื้อตราสัญลักษณ์ ชมรมคนรักในหลวงแล้วก็ร่วมในการ อบรมแนวคิดเศรษฐกิจพอเพียงครั้งที่ 6 ในวันนี้นะครับก็รู้สึกว่า ดีใจครับที่ มี การรำลึกถึง ผล การปฏิบัติงานต่างๆนะครับที่ เป็นไปตาม การดำเนินจากที่ท่านประธานชมรมครับได้กล่าวถึง เป้าหมายและกิจกรรมของชมรมนะครับในการที่จะดำเนินการเพื่อให้ เป็นการเชิดชูเกียรติของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ที่ดำเนินการที่เป็นประโยชน์ต่อ ประชาชนทุกหมู่เหล่า นะครับจากที่เราได้รับทราบนะครับท่านประธานก็ได้กล่าวถึงแนวทางและวัตถุประสงค์ นะครับก็ สิ่งที่อำเภอแม่อายนะครับตลอดจนผู้มีเกียรติที่อยู่ใน การประชุมนี้ก็คงจะรับน้อมรับแนวทางปฏิบัติแล้วก็แนวทาง ที่เป็นไปตาม ทฤษฎีเศรษฐกิจพอเพียงของพระองค์ท่านเพื่อเทิดชูสถาบันพระมหากษัตริย์ตลอดจนความจงรักภักดีในสถาบันพระมหากษัตริย์ซึ่งเรารู้ถึง ความรักสามัคคี เน้นในการดำรงชีวิตแบบพอเพียงและเป็นรูปธรรมโดยยึดหลักคุณธรรม ในการน้อมนำมาใช้ในชีวิตปัจจุบัน ต้องขอแสดงความยินดีและชื่นชมมูลนิธิบุคคล พอเพียงและชมรมคนรักในหลวงจังหวัดเชียงใหม่ที่ได้สนับสนุนให้ประชาชนทุกหมู่เหล่าตลอดจนชาวจังหวัดเชียงใหม่ได้ดำเนินชีวิตตามหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงและปกป้องเชิดชูพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวด้วยความเคารพ และเชิดชูสถาบันพระมหากษัตริย์ให้คงอยู่อย่างมั่นคงตลอดไปด้วยความจงรักภักดีของประชาชนทุกหมู่เหล่าการ จัดกิจกรรมในวันนี้ครับมุ่งผลประโยชน์ต่อประชาชนและประเทศชาติ และต้องขอขอบคุณนะครับทุกภาคส่วนนะครับที่ได้มีส่วนสนับสนุนในการจัดกิจกรรมในวันนี้นะครับแล้วก็ เชิดชูสถาบันพระมหากษัตริย์ของเรานะครับให้รุ่งโรจน์ไปด้วยดีนะครับสุดท้ายนี้นะครับผมก็ขอให้ชมรมคนรักในหลวงจังหวัดเชียงใหม่ ดำเนินภารกิจและบรรลุวัตถุประสงค์และเป้าหมายอย่างสมบูรณ์แบบสมวัตถุประสงค์ทุกประการ และขออวยพรให้ทุกท่านนะครับที่มาร่วมในพิธีวันนี้ประสบแต่ความสุขสวัสดีเดินทางกลับบ้านอย่างปลอดภัยทุกท่านนะครับแล้วก็กราบขอบคุณประธานชมรมอีกครั้งครับที่ได้ มีแนวทางที่จะมอบให้กับอำเภอแม่อายโดยตลอดนะครับรวมทั้งครั้งนี้ด้วยนะครับต้องขอขอบคุณแทนชาวอำเภอแม่อายจังหวัดเชียงรายทุกคนครับขอบคุณครับ